ครับ มา เจอกันในส่วนของวิชา ธรรมะนะครับ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับวันนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ครั้งแรกเราคุยในหัวข้อธรรม ในส่วนของทุกข์ ใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อด้วยสมุทัยอีกหนึ่งหัวข้อ วันนี้นะครับมาต่อด้วยหัวข้อ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะหัวข้อสุดท้ายของสมุทัยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมหัวข้อนี้จึงเป็น ถ้าใช้คำง่ายๆก็บอกว่าจึงเป็นสมุทัยล่ะอะไรเงี้ยนะครับ ทำไมจัดเข้าในสมุทัยและสมุทัยเนี่ยมันยังไงนะครับ สมุทัยเป็นธรรมที่เราควร สมุทัยเป็นธรรมที่เราควรละนะครับ หรือถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมุทัยตัวเนี้ยนะครับ บางทีเราก็เรียกว่า คำนี้นะครับ ดูอ่านออกบ้างไม่ออกบ้างไม่ว่ากันนะครับ ก็คือคำว่า ตัณหา นะครับ ตัณหาที่แปลว่าอยากนะครับ ความอยากทั้งหลายเป็นสาเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราควรละ เราก็จะต้องมองให้เห็นโทษของมันนะครับ ว่ามันร้ายยังไง หลักธรรมข้อนี้มันอันตรายยังไง มีผลเสียต่อเราอย่างไร มันนำมาซึ่งความทุกข์ได้อย่างไรอะไรเงี้ยนะครับ มาดูหัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้คือคำว่า อกุศลวิตกนะครับ อกุศลวิตก ซึ่งเราก็จะมาดูกันอะไรคืออกุศลวิตกนะส่วนนิยาม 5 เราเรียนไปแล้วนะครับ เข้าใจว่านักเรียนพอ คงจำได้นะครับ มาดูอกุศลวิตกนะครับ อกุศลวิตกมีอะไรน่าจำมีคำที่จริงมีเราจะเจอคำคือคำนี้นะครับ วิตก กับอกุศลแยกเป็นสองนะครับ พอได้ยินคำว่าวิตกคนไทยก็จะนึกถึงวิตกกังวลนะคนไทยก็จะเอาจำแบบไทยๆนะครับ แต่คำนี้คำวิตกคำนี้เป็นคำกลางๆนะครับ ไม่ได้ดีไม่ได้ดีเกินไป ไม่ได้แย่จนเกินไป แต่คนไทยจะจำมันเป็นคำที่แย่ๆนะครับ วิตกคำนี้คือนี่ครับนึกคิดความตรึกความนึกคิดนะครับ ความตรึกความนึกคิดของเราเอง พอมีคำว่าอะมาข้างหน้าก็คือไม่อกุศลก็คือตัวปัญญาคือตัวฉลาดก็คือตัวดี ฉะนั้นอกุศลวิตกก็คือความนึกคิดในสิ่งที่ไม่ดี นะครับถ้าจำง่ายๆนะความนึกคิดหรือความตรึกตรองคือการอยู่บ้านนั่งนึกนั่นคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้แต่เป็นการคิดในทางที่ไม่ดี การคิดเป็นไปในทางที่ไม่ดีในทางพุทธศาสนาเรียกว่าอกุศลวิตก นะครับ ซึ่งมี3หัวข้อด้วยกันนะครับ มี3อย่างด้วยกัน1ก็คือกามวิตก คือคิดในเรื่องกาม แต่กามตัวนี้นะครับ กามตัวนี้คือไม่ใช่บ้ากาม ไม่ใช่เรื่องกามนะครับ แต่ความหมายคือคำว่าอ้าวขอควายมาก่อนได้ไง เขียนตรงนี้นะครับ คือคำว่า กาม กามคุณ นะครับกามคุณก็คือ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะครับก็คือบุคคลที่คิดแต่อยู่ในเช่นไปเจอรูปสวยๆใช่ไหมครับถ้าผู้ชายก็ไปเห็นผู้หญิงสวยๆก็ได้ผู้หญิงก็อาจจะไม่เจอผู้ชายก็ได้จะไปเจอเสื้อผ้าเจอกระเป๋าเจออะไรเครื่องสำอางอะไรทั้งหลายเหล่านี้ครับแล้วก็มีความรู้สึกอยากได้อยากครอบครองเป็นของตนเองนะครับจึงมีคำนี้ครับมากำหนดปิดท้ายไว้ให้นะครับความนึกคิดที่ประกอบด้วยความโลภอยากครอบครองนะครับจริงๆอาจจะไม่ใช่แค่ความโลภอย่างเดียวนะครับนะอาจจะไม่ใช่แค่ความโลภอย่างเดียวก็ได้อยากครอบครองอยากได้มาเป็นเจ้าของ เรานึกถึงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะครับโอเคนะการวิตกเราหมกมุ่นอยู่ในกามเราจะพูดกันสั้นๆการคิดวิตกหมกมุ่นในกามคุณทั้ง5นะครับต่อมาข้อที่2คือคำว่าพยาบาทนะครับข้อที่2คือคำว่าพยาบาทพยาบาทคำนี้นะครับเรานึกถึงอะไรพยาบาทก็คือความอาฆาต นะครับความเจ้าคิดเจ้าแค้น นะถ้าบอกง่ายๆมีคนเดินชนก็ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับเราอะครับเดี๋ยวเธอเจ้าคิดเจ้าแค้นไปลักษณะอย่างนั้นนั่นคือพยาบาท แต่เป็นแค่ความนึกนะครับเป็นแค่ความนึกคิด แต่พอนึกคิดบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็จะนำมาซึ่งคำว่าอะไรโทสะนะครับโทสะคือการพยายามที่จะไปต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยพยาบาทนะครับคิดในเรื่องอย่างนี้อยู่ร้อนนอนทุกข์ครับข้อสุดท้ายคือคำว่าวิหิงสาครับ วิหิงสาวิตกคิดความนั่งนึกนั่งนึกนอนนึกคิดอยู่เรื่องเดียวก็คือการเบียดเบียน นะครับใช้คำว่าเบียดเบียนหรือถ้าเอาง่ายสุดเลยก็คือทำร้ายมุ่งร้ายคนอื่น แสดงว่าข้อ2พยาบาทกับวิหิงสา เราต้องนึกว่าข้อไหนมันแรงกว่ากัน นะครับก็ลักษณะอย่างนั้นแต่พอไปเปรียบเทียบเราก็จะเห็นอานุภาพนะครับพอไปเปรียบเทียบกับฝั่งดี ลองดูเปรียบเทียบกับฝั่งดีเนี่ยนะครับเห็นนะครับฝั่งดีที่ว่าคือเนี่ยกุศลนะครับนี่กุศลนะครับฝั่งดี เราพูดถึงเนกขัมมะ นะครับเนกขัมมะเนกขัมมะวิตก เนกขัมมะคือการออกบวชถ้าเอาง่ายๆนะครับเว้นจากรูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลายนะครับการงดเว้นจากรูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลายนั่นเป็นเนกขัมมะ นั่น มันก็จะเป็นสิ่งที่อะไรครับคนที่เว้นก็แสดงว่าเราสละจากกามวิตกได้เราจะไม่ไปคิดในเรื่องเหล่านั้นอาจจะคิดเรื่องภาวนา นะเราอาจจะคิดเรื่องอะไรอ่ะ คือปล่อยวางอ่ะถ้าบอกง่ายๆเนกขัมมะนะครับ ส่วนในอกุศลเรายังคิดในส่วนที่บอกว่าทำยังไงเราจะได้มากกว่าเขาทำยังไงมันจะเป็นของเราให้ได้ นะนั่นกามวิตก นะครับข้อที่2อพยาบาท อพยาบาทเราเจอหนึ่งคำนะครับหนึ่งคำไว้สำหรับไปนั่นก็คือคำว่า เมตตา เห็นไหมครับอพยาบาทเมตตา พอเมตตามาก็อาฆาตจริงๆคำว่าอาฆาตพยาบาทพยาบาทก็น่าจะตัดทิ้งได้น่าตัดทิ้งได้นะครับคำนี้อาฆาตเพราะยังมาซ้ำคำเดียวกันความหมายเดียวกันอันนี้อาจจะจำไม่ต้องจำก็ได้ก็คืออาฆาตอาฆาตมาตร้ายฉะนั้นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นอาฆาตมาตร้ายเราแก้ด้วยอะไรแผ่เมตตา ใช่ไหมครับคนที่คิดแต่เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีความสุขอะนะครับไม่มีความสุขฉะนั้นถ้าทางที่ดีเขาคิดอะไรให้อภัยคนอื่นได้นะครับเมตตามีความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะครับพอมาดูข้อที่3เราก็เลยจะพอรู้ว่าโอ้มันแรงกว่ากัน นะครับข้อ2เนี่ยเป็นถ้านึกถึงเมตตาคือรักโดยไม่มีเหตุผล ใช่ไหมครับรักโดยไม่มีเหตุผลส่วนข้อที่2ข้อที่3เนี่ยไม่คิดร้ายผู้อื่นเนี่ยความหมายตัวนี้นะครับเรานึกถึงกรุณาก็ได้ อยากนะครับความคิดในการที่จะช่วยคนที่เดือดร้อนช่วยคนที่ลำบากให้เขาได้พ้น ฉะนั้นการที่จะไปรังแกเขาไม่ใช่ นะไม่คิดจะไปไม่คิดรังแกคนอื่นไม่คิดทำให้คนอื่นต้องเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าเจ็บปวดรวดร้าวหรืออะไรก็ตามแต่นะครับนั่นอวิหิงสา นะฉะนั้นวิหิงสาก็พูดถึงเบียดเบียนเบียดเบียนเราพูดถึงทำร้ายนะครับคิดหาวิธีการในการเช่น เราจะไปซื้ออาวุธที่ไหนเราจะผลิตหรือเราจะหาอาวุธอะไรไปทำร้ายเขาไปฆ่าก็ได้ไปตัดแขนก็ได้หรืออะไรก็ได้ทำให้เจ็บนะครับตัวที่3นะครับแต่ตัวที่2เพียงแค่คิดนะครับเพียงแค่คิด นะนี่คือวิตกนะครับนี่คือ ก็เรียกอะไรข้างบนเนี่ยนี่คือวิตกคำกลางๆวิตกคือคำกลางๆการคิดการใคร่ครวญแบ่งออกเป็น2คือกุศลวิตกและอกุศลวิตก ก็คือคิดที่ดีกับ ความคิดที่ไม่ดี นะครับคิดที่ดีความคิดที่ดีกับความคิดที่ไม่ดี นะครับคิดที่ดีก็จะเป็นลักษณะอย่างไรก็3ข้อเราสู่กันฟังส่วนคิดที่ไม่ดีก็จะมีอาการอยู่3อย่างนะครับนี่เราสู่กันฟังถามว่าเราเรียนรู้จักอกุศลวิตกเนี่ยเรียนรู้ไปเพื่อนะครับเรียนรู้ไปเพื่อก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับบอกว่าสมุทัยตัวนี้ตัวสมุทัยเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัณหาใช่ไหมครับ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปากกาไม่ค่อยติดนะครับตัณหา ฉะนั้นในตัวตัณหาคือความอยาก ความอยากเป็นสาเหตุนำไปสู่ความทุกข์ทั้งหลาย อกุศลวิตกทั้งหลายคือความคิดในทางที่ไม่ดีทั้ง3อย่างนี้นำไปสู่ความทุกข์ทั้งหลาย ฉะนั้นอกุศลวิตกเหล่านี้จึงเป็นสมุทัยจัดเป็นสมุทัยให้เราพิจารณาเห็นว่ามันเป็นสาเหตุนะ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราทุกข์นะฉะนั้นก็คือให้พิจารณาเห็นโทษของมัน พอเห็นโทษเสร็จเรียบร้อยแล้วเราควรทำอย่างไรกับมันนะถ้าบอกง่ายๆก็คือมีอยู่4คำ เราพิจารณาให้เห็นโทษเพื่อลดละบรรเทาแล้วก็กำจัดทิ้ง delete มันซะ delete ออกจากใจให้ได้นะครับแต่ว่ามันไม่สามารถตัดได้ทันทีมันต้องค่อยๆเริ่มจากคำว่าลดลง นะครับลดลงนะเคยเห็นคนที่สูบบุหรี่ก็ได้คนที่ดื่มสุราก็ได้จะไปหักดิบเลยบางทีอาจจะทำร้ายน้ำใจกันเกินไปก็ลดก่อนนะครับแล้วก็ละนะครับคำว่าบรรเทาอาจจะต้องมีสิ่งอื่นๆนะครับมาช่วยในการที่อะไรพอเขาละเสร็จเรียบร้อยเขาวางเรียบร้อยแล้วให้เขาอยู่ต่อได้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือตัดเลย นะสุดท้ายคือตัดเลยนะหากว่าเราทำได้คำว่าทุกข์ไม่เกิดขึ้นคำว่าทุกข์ไม่เกิดขึ้นนะครับนี่คือส่วนของคำว่าสมุทัยส่วนหลักธรรมในหัวข้อคำว่านิโรธนะครับเราในชั้นม.4 เราเรียนหนึ่งเรื่องคือคำว่าภาวนานะครับคำว่าภาวนาอะไรคือภาวนานะครับลองมาดู ภาวนาเนี่ยถ้าเล่าสั้นๆนะครับเล่าสั้นๆไม่อะไรมาก อาจารย์ให้จำแค่คำนี้ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถ้าบอกว่าพุทธศาสนาชอบมาก นะครับพุทธศาสนาจะต่างจากศาสนาอื่นๆตรงคำว่าพัฒนา นะครับ การภาวนาคือการทำให้มีขึ้นทำให้เกิดขึ้นทำให้เจริญ นะครับให้เราเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นก็ได้แต่คำสำคัญที่สุดคือพัฒนาตนเอง นั่นคือภาวนา ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ นะครับ ต่างจากศาสนาอื่นๆศาสนาอื่นๆคือฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นผู้ดลบันดาลให้ นั่นคือศาสนาอื่นๆนะครับส่วนศาสนาพุทธเราเนี่ยพระพุทธเจ้าเชื่อฝากความสักเขาเรียกอะไรฝากความสามารถฝากความสำเร็จไว้ที่มนุษย์ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในการพัฒนาตนเอง นะครับเชื่ออย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะอยู่วรรณะใดๆก็ตามแต่พุทธจึงไม่ปฏิเสธวรรณะนะครับไม่ปฏิเสธกษัตริย์ก็ได้พราหมณ์ก็ได้แพทย์ก็ไม่มีปัญหาศูทรก็ได้จัณฑาลก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกัน สามารถเข้ามาบวชเข้ามาศึกษาเข้ามาปฏิบัติในพระพุทธศาสนาได้หมดเลยเป้าหมายคือพัฒนาตน นะครับพัฒนาตนเอง นะครับพัฒนาตนเองไม่ใช่ว่าจะไปดลบันดาลนะครับแต่พระเนี่ยชอบชี้ให้เราหลงประเด็นเช่นพระอวยพรว่าท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตน ไตรคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลประทานพรให้สาธุชนทั้งหลายดลบันดาลประทานพรดลบันดาลเนี่ยไม่ใช่พุทธแหละ นะครับถ้าดลบันดาลคืออะไรเราเหมือนเราไปกราบพระเราขอให้ได้ ขอให้สอบติดขอให้ทั้งหลายขอทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่พุทธ นะแต่ที่เรากราบพระทุกครั้งทุกครั้งกราบไปเพื่อเอาแบบอย่างท่าน มาเพื่อพัฒนาตนเอง นะครับพุทธต้องเป็นอย่างนั้นนะครับดูพัฒนาอย่างที่หนึ่งนะครับพัฒนาอย่างที่หนึ่งก็คือกายภาวนา นะครับกายภาวนา นี่คือกายนะครับบางคนตัวหนังสืออาจจะเล็กไปนะครับกายภาวนา กายภาวนาเกี่ยวอะไรกับตาหูจมูกลิ้นกาย นะ การพัฒนากายของเราหรือการพัฒนาภายนอกเราสิ่งที่อยู่ในตัวเราก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจตาที่เราไปกระทบกับรูปไม่ว่าจะตาไปเห็นอะไรก็ตามแต่ถ้าคนที่ฝึกอบรมพัฒนากายสำรวมกาย เราจะจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกข้างในได้นี่คือคนที่พัฒนา ตาไปเห็นอาจจะไปเห็นอะไรครับเห็นคนที่เราไม่พอใจ คนที่ไม่ถูกชะตาเรายังโกรธเรายังไม่พอใจแสดงว่าข้อนี้ยังมีปัญหา ใช่ไหมครับอื่นๆเหมือนกันหูจมูกลิ้นกาย จะนึกถึงอะไรดีอะแต่ละอย่างแต่ละอย่างอาจจะนึกถึงลิ้นก็ได้ครับนะบางคนบอกลิ้นจะพัฒนายังไง คนที่ติดอยู่ในรถนะ บางคนอาหารอร่อย อร่อยก็กินอย่างเดียวครับไม่ดูแลตัวเองก็จะกลายเป็นโภชเนมตัญยุตุงใช่ไหมครับยัดใส่พุงเกินอัตรา คนประเภทนี้ก็ถ้านึกง่ายๆนะครับถ้านึกง่ายๆก็ต้องบอกว่าอ้วนครับ อ้วนฉะนั้นต้องเป็นโภชเนมตัญยุตา เราไม่ติดในความอร่อยมากแต่เรานึกถึงอะไรนึกถึงประโยชน์ของอาหารที่เข้าสู่ร่างกาย ก็จะกลายเป็นสำรวมได้ควบคุมได้ นะครับนี่คือข้อที่1นะกายภาวนา ข้อที่2นะครับข้อที่2ศีลภาวนา ศีลภาวนาเนี่ยเน้นข้อดีเน้นนิดเดียวแค่ตรงนี้ก็ได้ครับเรานึกถึงกันระเบียบวินัย นะประเทศไทยเราแพ้นะถ้าแพ้เราก็จะรู้สึกเสียใจแต่จริงๆไม่ได้ด้อยค่านะครับไม่ได้ด้อยค่าประเทศแต่จะด้อยค่าคนในประเทศ นะครับ ประเทศไทยเนี่ยน้ำท่วมฝนตกน้ำท่วมเราก็โวยวายนะครับโวยวายนู่นนี่นั่นแต่คล้ายๆว่าสุดท้ายก็คือประจานตีกลับมาหาตัวเราเองนะครับคืออะไรพอน้ำท่วมปุ๊บเราเห็นสิ่งต่างๆลอยอยู่เหนือน้ำพอน้ำลดลงสิ่งเหล่านั้นโอ้โหเต็มถนนเลย นะครับกับญี่ปุ่นน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมไม่มีน้ำก็ท่วมเหมือนกันทุกที่นะครับท่วมเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำพอละน้ำจากไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสะอาด นั่นคือวินัย ฉะนั้นถ้าบอกว่าศีลภาวนาตัวนี้คือการฝึกนะครับฝึกอะไรดีอ่ะฝึกความเป็นผู้มีวินัย นะครับความเป็นผู้มีวินัยในตนเองของเรา ไม่ใช่ทำอะไรตามใจคือไทยแท้นะครับไม่ใช่ทำอะไรตามใจแต่เราทำแล้วคนอื่นไม่เดือดร้อนเราไม่เดือดไม่ใช่เดือดเราไม่เดือดร้อน นี่จะเยี่ยมมาก นะครับนี่ศีลภาวนาฝึกอบรมให้อยู่ในกรอบ นะครับอยู่ในกรอบบางคนบอกอยู่ในกรอบคำคุ้นๆนั่นไม่ใช่อยู่ในกรอบก็คืออะไรกติกาที่เรามีร่วมกัน อย่าอยู่เหนือกติกาอย่าอยู่นอกกติกา นะครับเราทำเหมือนกันเวลาทำอะไรอย่าเอาแค่สบายเราแล้วเดือดร้อนคนอื่นไม่ได้ข้อที่2นะครับ ข้อที่3คือจิตตภาวนา จิตตภาวนาก็เอาจำคำเดียวก็เนี่ยครับจิตตามตัวแหละครับแต่มันสำคัญตรงนี้ครับ บางคนก็จะนึกถึงนั่งหลับตาสมาธิอีกแล้วจริงๆไม่หลับตาก็ได้การฝึกอบรมทางจิตใจให้เข้มแข็ง เรามีวิธีการในการพัฒนาใจของเราอย่างไร เพื่อให้รองรับเพื่อให้เผชิญกับปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย ใช่ไหมครับก็การฝึกในการที่จะคิดสิ่งต่างๆนั่นแหละครับ นะฉะนั้นจิตใจของเราจะรับได้ยังไงจึงเบื้องต้นเราจึงเห็นการหลับตาก็โอเค พอมองไม่เห็นใช่ไหมครับพอมองไม่เห็นมันก็อาจจะ อะไรใช้คำว่าอะไรดี มันก็อาจจะทำให้เรา เราไม่ต้องพะวงมากไม่ต้องคิดมาก นะครับมันก็พอได้ นะครับก็พอได้แต่ว่าบางคนที่จิตใจพอแยกแยะบางสิ่งบางอย่างได้ลืมตาก็ไม่มีปัญหา นะครับลืมตาก็ไม่มีปัญหาก็จะเป็นการทดสอบหรือว่าเป็นการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นะครับแต่ข้อนี้เนี่ยนะครับภาวนาข้อนี้คือเพื่อพัฒนาใจ เพื่อฝึกใจนะครับพัฒนาใจให้เข้มแข็งเผชิญพร้อมเผชิญกับปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย นะครับภาวนาข้อสุดท้ายคือปัญญาภาวนาฝึกอบรมปัญญา ฝึกเพื่ออะไรนี่ครับให้เข้าใจสิ่งต่างๆรู้เข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงจำแค่นี้จริงๆนะครับจริงๆมันก็มีเนื้อหาเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าพอเอามาก็มันก็อย่างอื่นก็เป็นอันอ่านประกอบแต่เราบอกว่าเข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ไม่ใช่แค่รู้นะครับแต่เข้าใจ นะสำคัญตรงนี้ครับเหมือนมีสองคำภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า wisdom กับคำว่า knowledge นะครับ wisdom ตัวนี้เราเห็นอยู่ที่นิด้านะครับหน้าโรงเรียนเรา wisdom อะไรนะ wisdom for chance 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 ประมาณนี้นะครับ wisdom ตัวปัญญา knowledge คือความรู้สองตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากันน่าคิดเราจำบทเรียนต่างๆจำเนื้อหาต่างๆเพื่อไปสอบ แล้วทิ้งเลยหรือบางคนจำได้แต่ก็จำของเขาอย่างเดียวไม่สามารถปรับหรือว่าไม่สามารถประมวลเป็นของตนเองได้อันนั้นเป็นตัวความรู้ แต่คนที่บอกว่าอ๋อคือปัญญาเนี่ย นะครับเราสามารถเข้าใจและเอามาใช้ได้เอามาใช้ได้จริงนั่นคือปัญญา นะครับฝึกอบรมเพื่อให้เกิดตัวนี้นะครับทำอย่างไรเราจึงจะสามารถเผชิญกับสิ่งต่างๆแล้ว จัดการได้นะครับนี่คือภาวนาสี่นะครับฉะนั้นถ้าบอกว่าภาวนามีคุณค่ามีประโยชน์อย่างไรเนี่ยตามนี้เลย นะครับก็ทำที่บอกว่าพัฒนา มนุษย์ทุกคนสามารถพัฒนาได้ นะครับสามารถพัฒนาได้ แล้วก็เป็นเครื่องในการจำแนกคนออกจากสัตว์ นะครับการพัฒนาคนให้เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถจะต้องทำให้ครบทั้ง4ด้านกายศีลจิตแล้วก็ปัญญา นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเขาบอกการพัฒนาที่ถูกต้องต้องดำเนินตามขั้นตอนของภาวนาให้ครบถ้วน ถามว่าเพราะอะไรถ้าขาดข้อสุดท้ายก็ไม่ได้ หรือถ้าขาดข้ออื่นมันไม่ไปถึงนะครับเช่นบางคนบอกว่าถ้าไม่มีสมาธิปัญญาเกิดได้ไหมน้อยมาก นะครับน้อยมากกายไม่สงบศีลก็ไม่มาอย่างเงี้ยมันจึงกลายเป็นเหมือนเป็นขั้นบันได นะครับเป็นขั้นบันไดเพื่อที่จะพาไป มันเริ่มต้นจากเราจัดการกับกายของเราให้ได้ นะครับอันนี้เป็นภาวนาสี่อยู่ในนิโรธนิโรธที่แปลว่าความดับหรือว่าเป็นสิ่งที่เราควรทำให้แจ้ง ทำให้บรรลุคนที่จะหมดไม่ทุกข์ไม่อะไรเลยก็คือจัดการตัวนี้ครับก็จบแหละนะครับต่อมาหัวข้อสุดท้ายซึ่งวันนี้ก็จะฝากไว้หนึ่งหัวข้อก่อนนะครับเจอกันอีกทีครั้งหน้าวันนี้ฝากหัวข้อนี้อุบาสกธรรม นะครับอุบาสกธรรมเป็นธรรมที่ควรเจริญนะครับอุบาสกธรรมก็คือธรรมของอุบาสกนะครับธรรมของอุบาสกอุบาสิกาก็คืออะไรอุบาสกอุบาสิกาก็คือ ใช้คำนี้ได้ไหมครับคือชาวพุทธ นะครับคือชาวพุทธหรือว่าคนที่นับถือพระพุทธศาสนา นะครับคนที่นับถือพระพุทธศาสนา ก็เลยคนที่ทำสำหรับคนที่นับถือพระพุทธศาสนาควรมีต้องมีนะครับต้องมี แต่พุทธศาสนาไม่มีคำว่าต้องอันนี้แหละครับ ก็คือชาวพุทธควรมี5ข้อ1ต้องมีศรัทธา ต้องเชื่อครับต้องเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีความเชื่อมั่นในการตรัสรู้หรือการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้ามันมีจริงอ่ะ ต้องมีตัวนี้ก่อน แล้วเราจะรู้สึกอยากทำอย่างอื่นๆต่อไป ซึ่งถามว่าเป็นตัวอย่างนะครับ อังกฤษนะครับไม่ใช่อเมริกาอังกฤษเนี่ยครองอินเดีย แล้วเขาก็มีโอกาสได้อ่านตำราตำรับตำราหรือหนังสือเนี่ย แล้วเป็นที่มาของคำสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้ก่อตั้งศาสนาพุทธมีจริงไหมในอินเดียเขาทำไงเขาขุดครับ เขาเดินสำรวจหาสถานที่ต่างๆตามหนังสือที่ว่ามา แล้วก็ขุดหาหลักฐานเห็นหลักฐานเสร็จ เขาเชื่อ นี่ศรัทธา ศรัทธาต้องประกอบด้วยปัญญา นะครับความเชื่อแบบนี้ไม่ใช่งมงายนะครับไม่ใช่บอกว่าต้องศรัทธาคือกลายเป็นบังคับให้เชื่อไม่ใช่แต่เราคำว่าศรัทธาที่เราจะมีเนี่ยศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเนี่ยมีหลักอย่างไร นะครับสองคือศีลนะครับอุบาสกเนี่ยคนจะเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงต้องมีกายวาจาที่เรียบร้อยคือสำรวมกายวาจาสามอาตมาภาพ หรือพระอาจารย์ว่าข้อ3เนี่ยเป็นข้อที่ปัจจุบันนี้จะเจอเยอะนะครับข่าวลือครับ fake news ชาวพุทธต้องไม่ถือมงคลตื่นข่าวคือไม่เชื่อข่าวลือ หลักในการเชื่อหลักในการเชื่อของชาวพุทธคือตัวนี้ครับ สมมุติว่าอ่านออกนะ กาลามสูตร นะครับกาลามสูตรครับ คำว่าไม่ถือมงคลตื่นข่าวชาวพุทธเราจะไม่เชื่อแบบไร้เหตุผล นะ เราจะเชื่อจากอะไร เราจะเชื่อจากข้อมูลจากหลักฐาน เหมือนวิทยาศาสตร์เลย นะวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่เขาเสียงลือเสียงเล่าอ้างหรือแม้แต่จะอ้างว่าเขาเป็นอาจารย์ของเราก็เลยเชื่อ นะครับหรือเพราะข่าวนี้ มันถูกจริตเราพอดีหรือเราอยู่ฝั่งนี้พอดีก็เลยไม่ใช่ นะครับคำว่าไม่เอามงคลตื่นข่าวไม่ถือมงคลตื่นข่าวก็คือเชื่ออะไรก็ตามจะเชื่อไม่ว่าเขาจะว่าอะไรมาก็ตามขอให้มีเหตุผลเหมือนเราไหว้ต้นไม้ ไหว้ก็ไม่ผิดนะครับถ้าเรามีเหตุผลในการไหว้ แต่หากว่าไม่มีเหตุผลในการไหว้ไหว้ตามๆเขาเฉยๆอ่ะมันเข้าข้อนี้เลย ลักษณะเดียวกันนะครับข้อที่4นะครับข้อที่4ก็คือไม่แสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา วิธีการทำบุญในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็คือบุญกิริยาวัตถุอาจจะ3ก็ได้10ก็ได้ นะครับฉะนั้นก็บอกว่าทำบุญเนี่ยทำบุญตัวเนี้ยนะครับตามหลักพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนามีหลักในการทำบุญ10ข้อก็ไปไล่ดูสะเดาะเคราะห์ไม่ใช่ ใช่ไหมครับแก้บนไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเราเป็นชาวพุทธแต่เราก็จะไปทำในสิ่งที่ ไหว้โน่นไหว้นี่นะครับมันก็ไม่ใช่บุญ ใช่ไหมฉะนั้นเราก็ไม่แสวงหาบุญนอกเขตอยากให้ทำบุญอย่างฉลาดนั่นเองจุดประสงค์ชาวพุทธต้องเป็นเช่นนั้นและข้อสุดท้ายก็คือขวนขวายในการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา นะครับก็คืออะไรอุปถากอุปถัมภ์พระภิกษุ สามเณรหรือว่าภิกษุณีนะครับเพื่อให้มีกำลังวังชาหน้าที่ของเรานะครับชาวพุทธคืออุบาสกอุบาสิกาซึ่งแปลว่าผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยเนี่ย อุบาสกคือผู้ชายอุบาสิกาคือผู้หญิงนั่งใกล้พระรัตนตรัยเป็นหน้าที่ในการอุปถากอุปถัมภ์ นะครับนี่คืออุบาสกธรรมทั้ง5ข้อเป็นอะไรเป็นหลักปฏิบัตินะครับมรรคข้อนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมี นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องมีเป็นทางปฏิบัติที่ถูกต้อง นะอยากเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงต้องปฏิบัติตามหลักนี้จึงว่าถือว่าถูกต้อง นะครับส่วนอีก3ข้อเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในครั้งหน้านะครับวันนี้ฝากเราไว้เพียงเท่านี้